ขนมเส้น เพิ่นละเนาะ แต่ว่าเพิ่นตำแบบสูตรเก่าอะนะเพิ่นเลยบ่ซิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาหน้าคือขาวอกโลกนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมากค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พามากินตำขนมจีนใส่แซลมอนมานำในมือนี่ บ่มีกุ้ง <laughs> ไม่ได้ใส่กุ้งนะคะพี่น้องค่ะ ขนมเส้น โอ้เส้นยาวดีเป็นตาหน่ายพี่น้องค่ะ กิน แซ่บๆนำกันนะคะ จักสิยุ่มขึ้นเฮียงละเวินว่าซั่นว่า <laughs> ก็อยากให้เบิ่งเนาะ อยากอวดอยากอ้าง มา เพิ่นละเนาะ แซ่บๆป้าพี่น้องมันตำบ่ได้ซิมเลยเด้นี่แต่ว่ามันตำแบบสูตรเก่าอะนะมันเลยบ่ซิม ไปเวอร์ พริกหวานหวาน พี่น้องค่ะ พริกหวานแห้ง ขนมเส้นนี้เป็นของมาเลนะคะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่า เพราะว่าได้อยู่มาเลนะ เพื่อเฮ็ดหยัง แม่มัน ตำยังบ่นี่พี่น้อง ตำเอาแท้เอาว่า หน่อไม้ฝรั่ง เป็นตาฮักแท้ ไม่ชั่ว เส้นขนมจีนยาวมาก <laughs> เลยพี่น้องขอโทษค่ะ มาสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว มาเร็ว อยากเห็นหน้าลูกสาวอยู่บอก มาข้างหลังมาไม่ใกล้ๆเลยค่ะ มันมีห้องแม่ ห้องเมียนห้องเมียนที่เป็น
สวัสดีค่ะ
มาใกล้ๆมันไม่ตรงนี้ค่ะ มันจะไม่เห็น เอาหน้ายื่นเข้ามา เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยไหม เออ <laughs> ต้นไปเต้น แข่งเต้นมากค่ะ ท่านในร่างดาเขาจะมาหอด ไปกับหมู่ กับผู้ปกครองเขานะคะ เพิ่นเลยท่านในร่างหน้าเขาจะกินของละ พี่น้อง แซ่บแฮง จะไปนี่จากเมื่อเช้าแล้ว เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสิไปเล่มผู้เดียว แม่ย่าลาวสิเฮ็ดแนวกิน มันก็สิเสียงดัง มันสิเข้ากล้อง ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บแฮง ไปนี่จากเมื่อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะคะพี่น้องค่ะ น้อง Wern เห็นแต่กินส้มตำทุกวัน ทำไมไม่อืดไม่บวมเลย ว่าซั่นพี่น้อง เป็นคนผอมเหรอ ว่าซั่น อ้วนนะพี่น้อง รูปก็ลงให้เบิ่งอยู่ <laughs> ก็ดูแลเจ้าของแน่เลยพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เออ มันไม่มีอะไรที่แบบว่า โอ้ย อยู่ซื่อๆ ก็งามโลด มันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง กะซั่น กะซั่นก็บ่มีคนผู้ฮ้ายคนผู้ดีอะนะพี่น้องเนาะ สิว่าจั่งซั้น สิไปงามคือเพิ่นมันก็บ่ได้ค่ะ <laughs> มันมีแต่คนแน่กระลืดกระลาด <laughs> แล้วพี่น้องมันสิไปนี่จากหมู่เจ้าแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ ขอสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รักที่เอ็นดู แล้วก็ติดตามกันมายาวนานแฮงพี่น้องค่ะ ตั้งแต่จักว่าจักปีแล้วพี่น้องเฮ็ดคลิปมานี่นะ เออ กินได้แต่บักหุ่งซุมื้อสาว Wern ว่าซั่น <laughs> เบิ่งมันสิจักปีแล้วนี่ก็ยังกินได้อันเก่าแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายพี่น้องเนาะ เออ แต่ละผู้เจ้าก็ได้ ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ